สวัสดีครับ วันนี้เรามาช่วยบริจาค ของผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม ตอนนี้เข้ามาในพื้นที่น้ำค่อนข้างที่จะลึกอยู่เหมือนกันระดับน้ำนะครับนำโดยทีม เอ่อป่าพริกนะครับผมแล้วก็อาสาสมัคร นะครับผมตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะลึก มากนะครับผม
ไกลบอก เอาไกลนะ
ค่อนทางระยะทางข้างในค่อนข้างไกลที่น้ำไปดูลายข้างหน้า
เข้ามาไกลมากนะครับ
ข้างหลัง
เออคันหลังไม่สามารถตามมาได้
ตอนนี้เหลือ
เหลือคันเดียว
คันเดียวอันนี้รถของใครนะครับป๋า
เข้ามาได้
หงาครับ
ของน้าอะไรครับ
พี่เหงา
อันนี้ต้องขอบคุณรถน้าเหงานะป๋าเหงานะครับที่อุตส่าห์เสียสละ
เหงาอ๋อ
ขับเข้ามาลึกมากๆนะครับผม ลึกลึกมากครับลึกมาก
อ๋อน้าเหงาน้าเหงาคนนี้เองได้ยินชื่ออยู่ในพันทิปมานานแล้วเนี่ย
นะครับ
เจอตัวจริงแล้ว
กลุ่ม survey ดู ดูลายอยู่นะครับ เพราะว่าไม่เห็นพื้นถนนเลยตอนนี้ ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะยังไงดี พี่ พี่น้ำเข้าไปดูลายครับ นำโดยทีมผู้ใหญ่ แทบไม่เห็นบ้านคนแล้วตรงนี้ครับ